กระสวัสดีคผูชมทุกท่านด้วยนะครับคลิปนี้เนี่ยราก็อยู่กับเกมบลอคสตารนั่นเองนะครับซึ่งก็บอกแล้วว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเปิดกล่องนั่นเองนะก็แน่นอนว่ากล่องเนี่ยผมได้ทําการเก็บไว้เยอะอยู่นะเอาตรงๆก็เยอะแหละอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะซึ่งผมเนี่ยอยากได้ตัวใหม่นะเอ่อตัวใหม่หรือไม่ก็ตัวตัวอื่นก็ได้นะตัวไหนก็ได้อยู่แล้วแหละมา โอติสนะคิดไหมโอติสหรือโอติดวะอืมงั้นผมจะเรียกโอติสละกันนะมันจะได้อ,อ,อ่ะโอเคเดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่านะกล่องที่ผมเก็บได้เนี่ยก็มีอยู่เยอะอยู่นะห้าสิบกล่องอนะบอพาร์ตซีซันที่แล้วอะ่ะอ่ะเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าแบบรัว <Okay. S 2> เดี๋ยวเราปั้นตัวไหนดีวะตัวที่อยากปั้นมันก็มีเยอะอยู่นะเอาตามตรงแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะปั้นตัวไหนดีอ่ะโอเคงั้นเราปั้นลุงเกลก่อนแล้วกันเนาะลุงเกลทำให้มันขึ้น11อให้ได้ก่อนทีละตัวทีละตัวแล้วกันเนาะ ไม่ได้เลยวะไม่ออกเลยครับคุณผู้ชมเอ้ยเกลืออีกแล้วเหรอแบบว่ามันบ่อยกันไปไหมคาว่าเกลือเนี่ย ไม่ได้เลยว่ะวขึ้นเจ็ดก่อนขั้นแรกต้องขึ้นเจ็ดก่อนนะบอเลอร์ก็ไม่ได้เลยเหรอ เกินบางทีนายก็เกินไปนะมาแล้วครับอุปกรณ์เสริมนะสปริงดิดตัวที่มันออกเนี่ยเพราะว่าผมอัพเป็นพลังเจ็ดนั่นเองนะไม่ต้องแปลกใจเลยครับคุณผู้ชม มีใครเกลือกว่าน,นี้ไหมเนี่ยแล้ว,ว่าเกินไปบางทีเอาก็อึ้งเลยอึ้งเลยครับไม่ออกไว้ว่าแต่ตัวอื่นไม่ออกเลยหเลย You expect nothing less, you check you a weapon, no coming in a second. This life is a lesson. He got a new wrench from pain that's a blessing. New focus, no guessing. Just bought an obsession. I'm in his possession. You got their attention. I'll leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion. Your mind is a weapon. 11 11, it's time for progression. You could try to play, but you're never gonna be. the other way. What I'm doing. e a แย่วะเอามาแล้วลีออนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมโอเค So he's been looking for somebody who could save him Instead of searching what they gave him A strong will, strong mind causes mayhem We can change the world, change times, rearrange them Stayin' on pace, runnin' the race Life is a chase, I don't wanna place I wanna be first, work till it hurts dehydrated thirst till I'm in a hearse High ambitions take It's like you lived a few lifetimes Take off from a break off from the weak mind. ุปกรณ์เสริมมาแล้วครับโอเคได้เลเวเจนเดรี่ตัวเดียวมาตัวแล้ก็ถือว่าได้อยู่ยังไม่ขาดทุนเท่าไหร่ถ้าได้อีกตัวก็โอเคมาก

เือสามกล่องในสามสิบไป่ต่ออีกสักกล่องให้ได้ชื่นใจหน่อยดิไม่ได้วะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดกันต่อเลย ไม่ได้ว่ะขนาดได้ได้น้อยกูนึกว่าจะได้ไม่ได้หลอกเลยโอ้โหเราเปิดไปกี่กล่องแล้ววะเนี่ยี่รู้นาจะเกินเจกล่องอะ เกินเจ็ดสิบกล่องแน่นอนวะ EP เนี้ยประมาณ60แล้วมั้งแต่ว่าก็ยังไม่โผล่มาเลยนะกล่องยักษ์กล่องแรกนะครับประเดิมหน่อยดีต้องมาแล้วแหละเจ็ดเหรอเจ็ดได้ป่าวะไม่มั่นใจวะไม่ได้เว้เจ็ดไม่ได้เลย เจ็บเลยดิกูโอ้โหโอ้มอีกแล้ว ไม่ได้อีกแล้วโอ้ยอะไรวะเนี่ยมหากรางคล้องเครือแล้วเนี่ยนะองยักษ์รอบสองแปดน้อยดีเจ็อีกแล้วไม่ได้แน่นอนวอยผ่านเลยในถูกเก็น <c oughs> l a n I create my own lane Making pleasure out of pain uh. ชิลเนี่ยโอ้โหน้อยมากบ้าไปแล้วอีกทุกตัวก็ได้เออแม่งไม่ออกเลยบ้าปะเนี่ยโอ้ออกโคตรยากเลยคือมึงเพื่อว่าตาดอบหรืองไง ไอเอ็ดได้ตัวเดียวแล้วเพื่อวาตารดอมหรืลไงวะไม่ได้เลยโอ้มันเกินไปวะโอ้หมดไปแล้วครับคุณผู้ชมหมดไปกี่กล่องวะเนี่ยกูหมดไปแล้วไอ้ดตทัง้งกล่องทั้งจิตใจอันแสนดีของเราโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ แป้ง <c oughs> บ้าวะเดียวไม่ได้เลยได้ลีออนตัวเดียววอตเลยคือ เปิดกองน่ะไอพวกอีฟองอีปิกก็น่าจะมันน่าจะได้ง่ายนะแต่มึงไม่ออกเลยมึงเกินไปป่าววะไม่ใช่อัตตาอัตตาหายไปแล้วเหรอวะอดูหน่อยดิโอ้โหนี่ไงมันก็ก็มีอยู่นี่ว่าแต่ว่าทำไมมึงไม่ออกมาเลยครับคุณผู้ชมโอ้ย่างเฟลอ่ะอคิดว่าไงวะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ตามระเบียบนะโอ้โหเก<ค>ือเ <laughs> ต็มที่เลยนะแม่ซัด